สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมมีเรื่องดีๆของสาวน้อยอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงมาเล่าให้กับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่สนใจข่าวสารของสาวน้อยคนนี้ให้ได้รับรู้รับทราบเพื่ออาจจะมีใครบางคนที่ยังไม่ทราบเรื่องแรกเรื่องความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของสาวน้อยคนนี้ครั้งก่อนน้องก็ได้ตามหาคุณยายเสาไปแล้วครั้งหนึ่งตามหาจนเจอและได้เข้าไปพูดคุยกอดรัดฟัดเหวี่ยงระหว่างสองยายหลานเหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานกันมาแต่ชาติปางก่อนจนมีภาพที่หลายๆคนเห็นแล้วน้ำตาคลอไปตามๆกันและล่าสุดเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมาน้องจะตามหาคุณยายอีกหนึ่งคนเธอบอกว่าสงสารคุณยายมากไม่รู้ว่าคุณยายไปอยู่ที่ไหนน้องอยากเห็นคุณยายพอได้ยินคำนี้เท่านั้นผมขึ้นจี๊ดเลยครับ
เออเดี๋ยวอีหลาลองส่งคลิปให้พี่หมอดีหมอดีจะวิ่งไปนำหา
ขึ้นมาที่ขอบตาไหลมารวมกันที่จมูกตาและก็หยดแมะแมะแมะมันซาบซึ้งใจครับซาบซึ้งใจกับเด็กคนนี้ไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบมันบ่งบอกถึงสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเธอว่าเธอเป็นคนอย่างไรนี่แหละเขาเรียกคนจะดีต้องดีมาจากข้างในผมเห็นหลายครั้งที่เธอปฏิบัติแบบนี้เมื่อเห็นท่านที่สูงอายุหรือผู้ที่เธอสามารถช่วยได้ไม่ใช่เฉพาะคุณยายเสากับคุณยายท่านที่น้องอยากจะตามหาใหม่
อีหลาเห็นคลิป ใน TikTok บ่ลูก ยายเพิ่นขายอันที่ว่าสาน แต่เพิ่นก็ห่อทั่วตลาดเลยเดะ เออเดี๋ยวพี่จะสอบให้หามัน
ก็คอยตามกันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องการตามหาคุณยายท่านนี้ก็จบไปแล้วนะครับเรื่องแรกเรื่องความมีน้ำใจของน้องอุ๋งอิ๋งที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นในยามที่เธอพอมีเรื่องที่สองวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีและดีใจกับทุกๆท่านในวันนี้ที่ได้รับรางวัลที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ในส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ได้รับมีพ่อโจเมนุษได้รับรางวัลสาขาผู้นำองค์กรดีเด่นวรชัยได้รับสาขาศิลปินนักร้องลูกทุ่งดีเด่นและสุดท้ายดาวเด่นในงานต้องยกให้คนนี้เลยครับยืนเด่นเป็นสง่าออร่ามาเต็มต้องยอมรับในความสามารถและจิตใจกับการรับรางวัลครั้งแรกร้องเพลงให้กับ แขกระดับประเทศครั้งแรกไม่กระดุกกระดิกกระตุกกระติกงึกงึกงักงักผ่านฉลุยใสกิ้งในความรู้สึกผมเองนะครับใครจะคิดเหมือนผมก็ไม่ว่ากันนะครับจบข่าวเรื่องดีๆของสาวน้อยอุ๋งอิ๋งไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ